คลิปนี้นะครับทุกคนพี่นนท์ดีซีโร่กับเพื่อนๆนะครับจะมาสุ่มวงล้อ อี พี ที่สามนะครับแต่ว่าวงล้อครั้งนี้เป็นวงล้ออนิเมะนะครับทุกคนจะมีอนิเมะอะไรบ้างทุกคนดูเรื่องอะไรคอมเมนต์มาเลยแล้วครั้งหน้าอยากให้เป็นวงล้อเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วไปดูคลิปกันเลยครับผมไป สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาสุ่มวงล้อหรรษา อี พี ที่สามนะครับทุกคนตบมือสิตบมือตบมือตบมือ้
เย
เย้วันนี้มีใครบ้างเนี่ยเอออันนี้ทุกคนครับเราจะแนะนำตัวแบบใหม่นะครับทุกคนหัวข้อวันนี้ก็คือเออก่อนมาอัดคลิปทุกคนทำอะไรนะครับโอเคครับคนแรกสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่น Overwatch ครับ
โอเคครับคุณเล่นโอเวอร์นะครับทุกคนโอเคครับต่อไปครับ
ชื่อแม่ง
ต่อไปครับคุณชื่ออะไรครับ
กินนมกล้วยครับ
กินนมกล้วยโอเคครับคนต่อไปครับ
ชื่อตัดคลิปค่ะ
ตัดคลิปครับผมโอเควันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษมาครับคุณโอเวอร์วอตคุณกินนมกล้วยแล้วก็คุณตัดคลิปนะครับทุกคน
ไม่เล่น Overwatch ไม่
ตัดคลิป
อ๋อเหรอ
ไม่ครบ ไม่ครบไม่ได้
โอเคโอเคช่างมาเถอะครับทุกคนในนานาเดโถตามนั้นแหละโอเคครับทุกคน
อ้าว
แล้วคุณชื่ออะไรแล้วคุณชื่ออะไร
คือ เออใช่ครับผมคิดคอนเทนต์นะครับผมนี่โอเค
<laughs>
มาโอเคครับทุกคน อี พี ที่สามนะจากคลิปที่แล้วนะมีคนแบบจะเลือกคอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้ทำวงล้ออะไรซึ่งเขาคอมเมนต์มาว่าอยากให้ทำวงล้อเกี่ยวกับอนิเมะอนิเมะอนิเมะเต็มเลยครับทุกคนไม่ได้มีแค่สามคนนะมีเยอะกว่านี้อีกแต่ว่าเอามาได้แค่นี้เพราะว่ามันเต็มฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก หนึ่งพัน ไลค์เลยครับทุกคนช่องนานาเอานานาช่องนานากี่ไลค์
แปดล้านไลค์
แปดล้านไลค์นะครับทุกคนโอเคปาฝากกดติดตามกดหนึ่งช่องทุกคนด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับนะอยากให้วงล้อเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้นะเดี๋ยวสุ่มสีกันเลยใครเปิดใครเปิดบ้าง
หนูขอก่อนได้เปล่า
ได้นะครับได้ครับ
ก็เหยียบเลยเหรอ
เหยียบตรงสีแดงแล้วหมุนตัวหน่อยหมุนตัว
ใช่
หมุนตัวหมุนตัวสิบรอบ
หมุนหมุน
จุดทองอะ
โอเค
โอเค
เอาไปยืนตรงสีทองหน่อยนะ
เอ
อ่ายิงยิง
อหมื่น
นานาเลือกสีนะครับอยากได้สีอะไร
เออ อยากได้สีม่วง
โอเคยิงเลย
โอ้โฮ
<laughs>
เลยไปไกลเลย
อ๋อเลยเหรอเลยเหรอ
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย สูงไปนานาลงมาหน่อย
โอ้ย
ลงมาหน่อย
นี่ไงเอาคอนเทนต์ไงเฮ้ยสีม่วงไปเลยไป
เออ
เอ๊ย
ไปไปไป
เอาสีม่วงจริงเหรอ
สีม่วงเป๊ะเลย
เคลียร์เฟกเคลียร์เฟก
อ๋อโอเคโอเคสีม่วง
สีม่วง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 
ครับ
ไป
โอเคเปิดเลยใช่ไหม
อันนี้จะเป็นอนิเมะเรื่องอะไร
โอ้
โอ
เฮ้ย้ โดเรมอนครับทุกคน
อังอัง
นี่นะครับเปิด
อัง
เออ
ของเลยนะเห็นไหมมีกล่อง
ตดเต้โมไดสกิ
เฮ้ยเด
เฮ้ยเดี๋ยวห้ามเปิดกล่อง
อ๋อหนูเปิดได้คนเดียว
อ่ามีอะไรบ้าง เออเออเออเฮ้ย
ใช่ เฮ้ย
ไม่บอก
มี
จะใส่
ได้เปล่า
ไฟฉายขยายส่วนด้วยเฮ้ย
โชว์ก็ได้นะ หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยโนบิตะถือหนังสือทำไมเนี่ย
เอ่อ เป็นคนตั้งใจเรียนไง
โห
เออทุกคนครับคลิปนี้คือโถเป็นคนสร้างแบบนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวโถจะไม่ได้เลือกนะเพราะว่าโถเป็นคนเซ็ตของเซ็ตของแบบเซ็ตทุกอย่างเพราะเดี๋ยวมันรู้เพราะฉะนั้นโถห้ามสุ่มแค่ต่อไปเอาใครเดี๋ยวเดี๋ยวผมเองกันอ๋อ
เมาเมาค้าง
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับหมุนแล้วนะเอาสีสี
เมาในชีวิตจริง เดี๋ยว
แดงฮึบโอเคเป๊ะ
เฮ้ยทำไมแม่น
เฮ้ย
เทคเดียวครับเทคเดียว
จังอะ
เฮ้ย
ดีซีโร่โคตรแม่น
ไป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 
เกิน
ทำไมแม่นจังอะ
แล้วก็คนมันโหดสีแดงจะได้อ่านโมเรื่องอะไรไปดูกันเลยเปิด เฮ้ย
อะ
อะไรอ่ะ
Attack on Titan นะครับทุกคน
ฮะ อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ยนี่มีบ้านอะไรพวกนี้ด้วย
<laughs> ไม่บอกไม่รู้
แล้วกลายเป็นไททันไปแล้วพี่นนท์
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเอเดนเหรอเฮ้ยไหนดูที่ของโอ้
ใช่ Eren
เอเลนเย่เกอร์
โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมเอเลนโอ้โหซิกแพคโอ้โห
มีแค่นี้เหรอโถอ๋อมีอันนี้ด้วย
มีกล่องพี่
โอ้โหซิกแพค
อุ้ย อุ้ยโถของดีจังเลย
เดี๋ยว อย่าทำลายบ้าน No
เฮ้ยแล้วนานาอะไรอ่ะ เฮ้ยบ้านพังตอนนี้เราเป็นไททันนะทุกคนนี่ทำไมไททันมันน่ารักจังเลยตะบูตะมีอ่ะ
อุ้ยซิกแพค เฮ้ยน่ารักเหมือนหนูเลย
เพราะคนสร้างตะมุตะมิไง
โอ้โหใครทุกคนเดี๋ยวผมใส่เกราะ
<laughs>
<chuckles>
ไปที่หลังแล้วกันนี่ครับของที่ได้จากบ้านไททันนะครับต่อไปเดเดเดเอาสีอะไร
เอาสี
เอ้ยไปไปไปเหยียบกันเออไปหมุนหมุนหมุนเยอะๆครับเยอะๆเด
ฟ้าแล้วกันอะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาสักร้อยรอบไปดิ
ทำตามที่พี่บอกเดหมุนไปเรื่อยจนกว่าจะเดจะอ้วกคาคอมเริ่ม
โอ้โห
โอเค รอแป๊บ
โอเคครับทุกคนเรารอเดอ้วกก่อนนะครับรอเสียงอ้วกมาก่อนแล้วโอเคมามา
<laughs>
มามามาเอาเลยเอาเลยเดสีฟ้าใช่ไหม
สีฟ้า
พี่ว่าได้สิ โอ้โฮเฮ้ย
เออ
สี ยิงฟ้าจริงด้วย
โคตรแม่นเลยเดโคตรแม่นเลย
อ๋ออ๋อยิงฟ้าไงท้องฟ้าน่ะ
ท้องฟ้า
มันยิงยากจังอ่ะ
ยิงท้องฟ้า
ฟ้าจริงเชื่อ
น้ำเงินเอ้ยสีอะไรอ่ะ
น้ำเงินน้ำเงินครับ
น้ำเงิน
น้ำเงินไปไป
น้ำเงินเหรอโอ้โห
เงินใช่ไปแล้ว
น้ำเงิน
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเรื่องอะไรวะ
อะไรอ่ะ
โอ้
อันนั้นไง
เออมหา
อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่
จูจูสึไคเซ็นเออ
เวทผนึกมานะครับทุกคน เฮ้ยอันนี้คืออันนี้นานาเขาเรียก
เออ
เฮ้ย
ว่าอะไรอ่ะ
รู้ละรู้ละโอ้โห
สุคุนะสุคุนะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ทำไมของมัน
อ๋อศาลเจ้าอะไรอ่ะ
ผ่าน
กะ อาณาเขตของ Sukuna
เฮ้ยนี่นี่นี่เดมาเปิด
เอ้ย
นี่ครับอันนี้คือซูคุนะนะครับผมดูเรื่อง
ชุดหมี
อุ้ยอยากได้เรื่องนี้อ่ะ
นี้เพราะว่า นานาบอกครับผมก็เลยไปดูครับปกติผมไม่ดูครับต่อไปนานาครับจะไม่ใช่โถนะเพราะผมโถเป็นคนสร้างนะครับโถจะเหลือสองอันสุดท้ายไป
ใช่ หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เลือกสีเอาสีอะไร เออ อ่ะอ่ะ
หนูเอาสีดำแล้วกันดูเท่ดี
เพฟ้าไป
อ้าว ได้สีฟ้า
ไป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 
โอ๊ย
เอ้าแล้วใช้ของทำไมอ่ะไม่รู้ครับ
อ้าวอ้าวแล้วปาไปแล้ว
โอ้ย
ใช้ของเลยครับ
อ้าวอ้าวมึน
เดี๋ยวนะกดไม่ติดกดไม่ติด
มึน มึน มึนทั้งเกมมึนทั้งชีวิตจริง
กดดีกดดีกดโอเคโอเค
มาเร็วไม่งั้นเปิดแล้วนะ
ไปไปสีฟ้าสีฟ้า
ฟ้าสีฟ้า
ไปไป
ได้อะไร
โอ้
โอ้ยอุ้ยวัน
อะไรอ่ะเฮ้ย
วัน
พีซ
วันพีซเฮ้ยนี่
พีชมาริ
วันพีซ
คือมารีฟอร์ดนะครับทุกคน
ฟอร์ด มาริฟอร์ด
โอ้โหว้าว
นี่นี่มารีฟอร์ดอันนี้คือกากับกี่กล่องใน
แล้วมันขึ้นไม่
โอเค
กราฟกิน
โถนี่ไงกล่องนึง
ไง
เฮ้ยพี่ จริง ๆ ผมใส่รายละเอียดกราฟกินคุกกี้ด้วยนะ
โอ้
กากินคุกกี้เอ้ยว่าทุกคน
มันมันไม่ใช่คุกกี้นี่นะ
กราฟเฮ้ยทำไมเขาสุภาพจังอ่ะ
มันต้องเป็นอย่างอื่นไม่ใช่เหรอ
เอาเขาเขาไม่กินเซมเบ้หรอปะเซมเบ้ใช่ปะ
กราฟ
มันก็คล้าย
เออ
ๆ กันไหมผมไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับนี่ครับวันพีนะครับทุกคนเฮ้ยมารีฟอร์ดมาต่อไปดีซีโร่สุ่มครับเอาสี
ไม่เหมือน
ไม่หมุนเหรอ?
หมุนก่อนสิ
อ๋อลืมหมุนเงี้ย
อืม
จะเดี่ยมไงเอาสีดำต้องเอียงไปเยอะๆหน่อยว่ะต้องเอียงขวานิดนึงฮึบน้ำเงินไม่ได้ว่ะ
Let's go man อ้าวได้สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
เอามาเอามาสุ่มไปแล้วฮึบเขียว
ไม่ได้อีกรอบ ได้เขียว
เขียว
เขียว
เฮ้ยมันก็ยิงยากเหมือนกันนี่เนี่ย
ไกลสุดเลยเนี่ย
โอ้ยโอเค
เดี๋ยวนี่อะไรวะ
ไปไปไปสีเขียวสีเขียวจะได้เรื่องอะไรเราไปดูกันเลยดราก้อนบอล
<chuckles> ลืม
โอ้โหดราก้อนบอล
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยทุกคนดราก้อนบอลมาไหนของ
สนามประลอง
เฮ้ยอันนี้หน้าเหมือนพี่โถเลยอ่ะ
เฮ้ย ของมีแค่กล่องเดียวใช่ไหมโถ
เดี๋ยว <chuckles>
<laughs>
นี่ครับของจากดราก้อนบอลนะครับ
พี่นนท์ นนท์
มีแค่นี้ใช่ไหมหาทางขึ้นมาเองครับคนทำแบบกาก
พี่นนท์ช่วยด้วย เออ พัง
<laughs>
พังแมปละ
ไปไปไปต่อไปเดซุม
ต่อไปเดย์
โอเคพอละ
อ้าว ๆ ๆ งง
สีไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
จุ๊บ
ไม่ได้
ทำไมได้สีเดิมอ่ะคนดูจะหมดแล้วนะ
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้เฮ้ยเอาลงมานิดนึงดิยิงที่เดิมมาลงมาโอ้ยเอาขึ้นนิดนึงดิขึ้นมานิดนึง
ไม่ <laughs>
<laughs>
เอาละครับ
รู้แล้วทำไมคนอยู่ซิลในวาโล
โอ้ย
ไม่ได้ยื้อ
เหลือง
สี
ได้เหลือง
ได้ไ
เหลืองเหลือง
ไป
ด้เหลืองโอ้ยอยากอยากได้ดำอ่ะไม่เป็นไรโอ้ย
เหลือง
อ้าว
โอเคเอฟเฟกต์ก่อน
ไม่เอาเอฟเฟกต์ออก
มาครับสีเหลืองจะเป็นเรื่องอะไร
เมาเมา
เริ่มเลยจ้า
เรื่องอะไรวะ ลืม
เรื่อง
อ๋อ
นารูโตะ
เรื่องอะไรวะ
เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อนารูโต
นารูโตะ
นารูโตะ
ะ
Naruto <chuckles>
ไหนวะเฮ้ยคนนารูโตะอยู่ด้านบน
คาถาแยกเงาลอยล่าง
เอ้ยเราได้ชุดเกราะอีกแล้วอ่ะ
นี่ครับ นี่นะเอ้ยเรามีหัวคนอยู่ด้านบนด้วย
ไม่ได้อาวุธเลย อันไหนดีกว่ากันวะ
No
เฮ้ยแล้วมัน
Oh no
แล้วโถเอ้ยไม่ใช่แล้วเดย์จะแยกร่างได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเดย์เดย์อาจจะแยกร่างได้นะครับนี่ครับ
โอ้ซึ นินจา
โอ้โหของแต่ละอย่าง
นารูโตะ ไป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 
มีประโยชน์
โอ้แล้ว
ต่อไปครับ
มาก
แล้วผม
เหลือสีอะไรนะเหลือสีแดงป่ะ
เหลือ
แดงกับดำป่ะ
สีแดงกับส้มปะ
สี
เอ้า
อ๋อ
เหลือส้ม
อะ
ส้มกับอะไรนะ
ส้มกับดำ
เออส้มกับดำ
แดงด้วยเหรอ
ใช่ส้มกับดำ
เออเออส้มกับดำส้มกับดำไปไปไปโถไปเลยครับสีดำ
อ๋อแดงเปิดแล้วแดงเปิดแล้ว
ไปแล้ว อ๋อ
เออไม่ใช่อะไรวะ
โอ้ยจูจูเอ้ยไม่ใช่หรอ <chuckles> ดาบ
อ๋อ
เออ
พิฆาตอสูร
อ้อ
อะไรวะดาบ พิฆาตอสูร
I I know man I know
ดาบพิฆาตอสูรใช่ใช่
นี
โอ้โฮ
่ ดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคนอันนี้คือ
นี่ไงดาบพิฆาตอสูร
ทันจิโร่นะครับนี่
ใช่ไหม
Demon Slayer
ต่อไปสีส้ม
ต้องไปปราบอสูรแล้วนะ
ต่อไปสีส้มครับ
อ๋อ
อ๋อ
My Hero
อะไรอ่ะ
นี่ไง My Hero
ฮี
My
เออ
โร่
Hero
Academia
เออไม่เคยดูอ่ะ
สร้างเองลืมเอง
โอ้โฮ แล้วของไม่ดีเลย
เอาก็เป็นคนสร้างเป็นไงกากนูชิ
โอ้โห
โอ้โฮ
มามามาคือครับผมอนานาได้ของจากอะไรบ้างนะ
โดเรมอนกับวันพีซ
โอเคครับส่วนผมได้จากเออไททันนะครับแล้วก็ดราก้อนบอลนะครับทุกคนนี่โอเคเดย์ได้จากเรื่องอะไร
นารูโตะกับจูจุสึไคเซ็นครับ
<clears throat>
อ่าโถ
ได้จากเรื่องดาบพิฆาตอสูร แล้วก็ My Hero Academia
เออเออโอเคนั่นแหละไป
เมีย
ไปไปไปทุกคนพร้อมสู้กันยังไปไปสนามกัน
Academia
พี่นนท์
เลย
<chuckles> ไม่ค่อยพร้อมเท่าไร
มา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 
พี่นนท์พี่นนท์
ไม่ค่อยนะโอ้
หาประจำที่ประจำที่ประจำที่
มีค่ะแค่ไม่
เฮ้ยถ้าใครตกไปทะเลไอ
เออ
โชว์อ่ะ
เดย์ไม่มีฉลาม
มันมีฉลามนะระวัง
อ้าว โอเคมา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 พร้อมยังทุกคนประจำที่
อืม
พร้อม
โอเค
พร้อมนะครับ ใครมีปืน
สามสองแป๊บหนึ่ง
สาม สองหนึ่งเริ่มใครจะชนะครับผมฮึบเฮ้ย
ใครได้ปืน
เฮ้ย
ใครอยู่ไหนอะ
เอ้ยพี่นา
ฮึบ
อุ๊ย
อุ้ยไม่โดน
ไอ้
<chuckles> นานา
ได้ไงอ่ะพี่
ปืนนี่
กระสุนน้อยนะระวัง
โถ
ไอ้โถปืนนี้มันเล็งไงวะเอ้า
อุ้ยอุ้ย
นานา
พี่โถเอออุ้ยคิดว่า
โถ ปืนมัน
อะไรทำ
อ้าวอุ๊ย
ใช้ไง
อะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ทำไมมันแรงจังอะนานา
<chuckles>
เฮ้ยปืนใช้ไงเนี่ยเฮ้ย
อุ้ยมีบราวนี่ให้กินด้วย
ฮึบมาดิ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้เดมันต้องโหนรอเฮ้ยมันต้องโหนเฮ้ยเดเมื่อกี้ต้องโหน
เนาะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ยตกตกฉลามตกน้ำตก
จากนารูโตะแน่เลยล่องหน
อ้าวพี่นนท์ตก
น้ำฉลามฉลามโอ้ยอ่า
DZero
โอ
ฉลามฉลามโถไม่เอาฉลาม
้
ไปแล้วผมก็จะโล ผมก็เลือดโลเหมือนกัน ไอ้เดียมันล่องหนนี่หว่า ลืมไปมันเป็นนินจา <chuckles>
โอ้ยอ๋อนินจา
หายหายตัวหายตัวไปแล้ว
หายตัว
ไม่
หายตัว
พลังจากนารูโตะ
หายตัว
มันเป็นนินจาลืม
เฮ้ย โอ้ยโถเฮ้ยมันต้องหัวหน้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ตีกระสุนยังไงอ่ะ
เออกระสุนใช้ไงเนี่ย
มัน
ตี
มีแค่นั้น ไง นาน
ตีกระสุนยัง
โอ้
า
ไง
ยฉลาม
อุ๊ยดาบนา
ฉลามมา
<laughs>
นาแรงจังวะ โอ้โฮ
ว้ายโดนตัวเองด้วยอ้า
อ้าวอ้าวอ้
นานาใจเย็น เราเราค่อย
ปล่อยดูไป
ๆคุยกันได้นานา
าว เดมาสู้กับยากันไฟ
โอ้โฮแล้ว แล้วเขา แล้วเขามีไอ้เนี่ยติดไฟด้วย
โอ้
โอ้โฮ ต้องสู้ยังไงวะ
<laughs> ใส่ก่อนเหรอ
เฮ้ยนานา
โอ้ย
เด
แป๊บนึงแป๊บนึง
ร่วมมือไหม
minecraft มันทำงาน อ่ะ
Control B Control B ให้มันขึ้น disable
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินปุยมุ้ย
นานา นานายอมเหอะ พี่ขอร้อง
โอ้ยตกเลยฉลามฉลามฉลามมาฉลาม
นานายอมพี่เถอะจริง ๆ
ทำไม
อย่าฉลามไปไกล ๆ เลย
โอ้ยโอ้ยแต่ว่านี้มันยิงไงอะกระสุนมันใช้ไงอะ
อ้า
โอ้ยโดนฉลามกัดโอ้ย
ไม่หนูนะหนูกัด
แป๊บนึงนะ มันกระสุนใช้ไงวะเฮ้ยนานาทำไงอ่ะ
เอ้ยเจ็บปะเจ็บปะเจ็บปะ ไม่รู้พี่จู่ๆมันรีเองอ่ะมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนว้ายหูหูแรงมาก
เฮ้ย ไม่ครับนานาแต่พี่กันไฟอ่ะ
จริงเหรอจ๊ะ
ดี แล้วไม่อ่อนให้อ่ะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ย
พี่นนท์ตีแรงมาก
พี่ถูพี่ถูเฮ้ยอย่า
เอ้ย อ้าว
เฮ้ยใครโยนยาสเต็งให้อ่ะขอบคุณ ไม่เคยโยนยาสเต็งให้อ่ะ
โดนเติร์ดอ่ะ
นานาตาย
เฮ้ยพี่นนท์
วาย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 
มาสู้กันในน้ำเปล่า
ได้ได้ได้โถเฮ้ยเกมหมดสามไปเลย
โอเคจ้า
มา
ไม่ผมอยู่บนเรือพี่ต้องมา
ปืนใช้ได้เหมือนไม่ใช้
เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเองวะไม่รู้
ที่ขวาค้าง
ใครปืนกากครับไป
<chuckles>
แล้วแฮกแมปอยู่นอกแมปแล้ว
เฮ้ย
มา
เดี๋ยวไปไหนแล้ววะน่ะ
หลังหักเออ
ดีซีโร่ต้องชนะแล้วครับผมไม่เคยชนะเลย มา
ใจเย็นดีซีโร่ใจดีซีโร่
มา เฮ้ยฉลาม
หลามมาหลามมา
ไม่กลัวแล้วฉลามมามาเฮ้ย
ใจเย็นโอ้
เรียบร้อย ผู้ชนะครั้งแรกครับทุกคนสาม อี พี โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับคลิปนี้ก็อยากครั้งหน้าอยากให้สุ่มวงล้อเกี่ยวกับอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาเลยนะครับ
โอเค
ใช่ใครครับอย่าลืมกดติดตามช่อง ดีซีโร่ ช่อง โฟร์ อาร์ ซี แล้วก็ช่อง แบสเซตนูบ ใช่ไหมใช่ป่าวะ
อืม
แล้วก็ช่องเดย์ด้วยนะครับทุกคนโอเคข้างหน้าเอ้ยจะพูดซ้ำทำไมวะโอเคครับบ๊ายบา
ไม่ใช่
<chuckles>
ยฝากกดไลค์กันนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย